อันเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกจั่งซี้พี่น้อง ถ้าถามว่าเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกกับเมืองไทยอันใดลำบาก ข้อยก็ว่าเมืองนอกนี่แหละลำบาก เมืองนอกนั่นแหละลำบากกว่าเมืองไทย ตื่นก็ตื่นตั้งแต่เช้าตี 5 ตี 5 พุ้นเด้ อันข้อยนี่มีลูกเนาะ ข้อยมีลูก ข้อยไปเฮ็ดงานใหม่ๆ ข้อยก็ตื่นตั้งแต่ตี 5 เข็นลูกไปโรงเรียน ปรากฏว่า อันรถเมล์น่ะ มันก็มาตรงเวลา ตรงเวลาเด้ มันเป๊ะ เป๊ะ เป๊ะอีหลีเด้ รถเมล์เมืองนอกเนี่ยมันเป๊ะ มันเป๊ะ มันปานซีเคียวริตี้อยู่หน้าประตูบ้านเฮาพุ้นเด้ แล่นดากบิดดากเบี้ยวหัวสักหัวขวด แน่งหน้า แน่งหน้า หน้าหิมะเนาะค่ะ หน้าหิมะนี่ โอ้ย หน้าหิมะแล่นดากบิดดากเบี้ยว เทิงหิมะ เทิงมื่นหิมะ เทิงล้ม ปากแตก เทิงล้ม เอามันฟ้าวเด้พี่น้อง มันฟ้าวนำ มันฟ้าว นั่งตอนหน้าหิมะมันนี่เหลียวก็บ่เห็นรถแมคโครเด้ หาลางมื้อบ่เห็นรถแมคโครที่เขามาเข็น ที่เขามาไถหิมะออกนะ เออ มันต้องไถออก ถ้าไถบ่ออก เขาไปส่งลูกไปโรงเรียนบ่ได้ มันมื่น เออ ตี 5 ไปส่งหนูนาไปโรงเรียนตี 5 ครึ่ง ตื่นแต่ตี 5 บ่ได้ตื่นแต่ตี 5 โทษที ตื่นตี 5 มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้ลูกอีหยังเสร็จ เฮ็ดของเจ้าของอีหยังเสร็จไว้ แปรงสีฟอกสีฟัน กินหยังของเจ้าของ ไปส่งลูก บัดทีนี้ ไปฮอดหม่องเฮ็ดงานเฮาก็ 8 โมงเช้า อันนี้ข้อยใส่เกลือ ข้อยใส่น้ำเปล่าซื่อเด้ น้ำเฮาซื่อนะ น้ำฝนเฮาซื่อนี่ น้ำฝนเราเฉยๆ เนี่ย เออ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียว ใส่ข้าวเหนียวจักปั้นหนึ่งเด้อ ส่ำหน่วยไข่ เท่ากับหน่วยไข่นี่ก็พอ ส้มดี 3 มื้อก็ส้ม มันอยู่ที่มือเฮานำ อยู่กับอันมือเฮาเนี่ย เฮาคั้น คั้น คั้นเอาน้ำขี้เขียวๆ เนี่ยมันออก น้ำขี้ น้ำผักเนี่ยค่ะ เขียวๆ มันออกเนาะ มันก็ส้มไป 2-3 มื้อ 3 มื้อแต่ละส้มอำลำกินได้ อยากใส่ผงชูรสก็ใส่เด้อ แน่งน้ำฝนบ้านเฮาเนี่ยนึ่งส้มดีพี่น้อง น้ำฝนสดๆ เนี่ย ตกลงมาจากฝนนั่นแหละ เออ เอามาคั้นนี่หวานจ้อยๆ น้ำฝนบ้านเฮาน่ะ น้ำฝนตกลงมาเย็นๆ เติบเปิบมานี่ เฮ้ย คั้นส้มผักแมงเอ้ย แซ่บตายคืน <laughs> คั้นเอาน้ำเขียวๆ ขี้ตะลึนของเขาออก ลำบากไปอยู่เมืองนอก ผู้ใดว่าสำบายอยู่เมืองนอก ย่างตากหิมะว่าซั่น โอ้ย จนหูดาก จนง่ามดากเปียก โอ้ย มื้อนี้ก็หนาวอีก หนาวเขาห้ามง่ามดากเจ้าของ แต่อยู่ไปอยู่มามันก็ชิน <coughs> อยู่ไปอยู่มามันก็ชิน แต่ถ้าพูดถึงว่าลำบากมันก็ลำบากพี่น้อง มันบ่มีอาหารการกินคือบ้านเฮา เหลียวไปไสก็มีตั้งแต่ร้านอาหาร มันบ่มีหม่องที่พักใจ เดินไปแล้วมีร้านตำบักกอ มีร้านปิ้งกบปิ้งไก่ ข้าวนมข้าวเหนียวแหม อยากข้าวเหนียวเฮาก็ต้องนึ่งกินจั่งซี้แหม นึกภาพออกบ่ มันบ่มีหม่องที่ศาลาพักใจซี้แหม ศาลาพักใจข้างทางจั่งซี้แหม เออ นั่นล่ะ มนุษย์คนเฮาจริงๆ แล้วนะคะ อยากมีอิสระ อยากมีชีวิตอิสระ ทำงานเสร็จฉันก็อยากนั่งพักกินข้งกินข้าว เอาตรงๆ แล้วนะ แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้น มันก็อยู่กับเฮานำดอก เฮาไปอยู่เมืองนอก ถ้าใจเฮามันแบบบ่มีความสุข ไปอยู่เมืองนอก มันก็บ่มีความสุข ถ้าใจเฮาแบบบ่ได้อิหยังมากมาย เฮาไปอยู่เมืองนอก เฮาก็อยู่ได้ แบบว่ามันบ่ฝืนใจเจ้าของนั่นแหละ มันบ่คิดตั๋วใจเจ้าของนั่นน่ะ สรุปแล้วก็อยู่กับใจเฮาดอก สำหรับโตข่อยนะ ข่อยว่าอยู่กับใจเฮา อยู่กับใจเรา ไปอยู่เมืองนอก ก็ทำงานกินเงินเดือนเหมือนเมืองไทย เงินเดือน 20,000 โครน ก็เท่ากับเงินเดือน 20,000 บาทบ้านเฮา ค่าครองชีพมันแพง เบียร์บ่แม่นขวดละ 60 บาท 60 โครน ขวดหนึ่งก็ 200-300 บาท 20,000 บาทบ้านเฮาเนี่ยกับ 20,000 โครนเท่าๆ กัน ค่าครองชีพมันแพง ต้นหอมเนี่ย อันนี้น้อย เฮ็ดน้อยๆ หนึ่ง 20 โครนก็เป็นร้อยแล้ว ไปกินของไทยเฮาก็ 30 โครนอยู่ 30 โครน ต้นหอมประเทศไทยนะคะ ของฝรั่งนี่น้อยๆ แหลมๆ บ่ทั่วปาก <laughs> อันเอาใส่ลาบก็ โอ้ย ผู้กินผักหลายๆ เนี่ย สามกอก็บ่พอ ความลำบากเนี่ยมันบ่ได้อยู่กับเรื่องสถานที่ สำหรับตัวข่อย ข่อยว่ามันอยู่ที่ใจเฮากับความคิดเฮา อยู่ที่ใจความคิดเฮา อยู่ไสดีหมด อีแม่ก่อนคำ อยู่ไสดีหมด ว่าแต่เฮามีงานเฮ็ด ว่าตั้งแต่เรามีงานทำนะคะ อยู่เมืองนอกก็ดี อยู่เมืองไทยก็ดี แต่ความสะดวกสบายเนี่ยไม่สู้เมืองไทย อยู่เมืองนอกมันคือ มันไอ้นี่เด้ มันเงียบคือผีเป่าสากอีเด้ ไปใหม่ๆ บ่มีหมู่เด้ โซโลเซเล เฮ็ดเพ้อเฮ็ดโซโลเซเล งงๆ งวยๆ อยู่เด้ บัดนี้โตเฮาแล้วก็ปั๊มใจเฮาเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ไปพูดภาษาสวีเดนกับเขาก็บ่ได้ อันนี้ลูกสาวซื้อให้ น้องหนูนาซื้อให้วันเกิดแม่ อันสิไปเว้าภาษาสวีเดนกับเขาเว้าบ่เป็นแม่นบ่ ไปใหม่ๆ ก็นั่งแต่อยู่บ้านในอพาร์ตเมนต์แม่นบ่ล่ะค่ะ ไปโรงเรียนก็เว้าภาษาสวีเดนก็เว้าได้แน่ บ่เว้าได้บ่แน่ ไปเรียนแม่นบ่ล่ะ เออ แต่ถ้าเด็กน้อยไปนะ คราวเดียวเว้าเป็นพี่น้อง อันส่วนข่อยนี่ ข่อยไปอยู่สวีเดนตอนข่อยอายุ 38 ปี 37 38 38 ค่ะ 38 ปี 2011 ข่อยไป มีน้องหนูนาก็มีอยู่ที่สวีเดนนั่นแหละ โอ้ย อยู่บ้านเฮา นี่ละหม่องมันฟรีดอมนี่ละบ้านเฮาพี่น้อง ฟรีดอม ฟรีดอมแปลว่าเราจะไปกินข้าวก๋วยเตี๋ยว 25 บาท เราก็นั่งลมเย็นๆ เห็นไหม ลมเย็นๆ กินตำบักกอครกหนึ่ง 20 30 บาทกับข้าวเหนียว โอ้ย เย็น มันบ่หนาวบ้านเฮา อยู่เมืองนอก 100 บาท เฮาออกไปข้างนอก เฮาสิไปกินตำบักกอข้างทาง 100 บาทมันบ่มี แล้วก็อากาศมันกับ 100 บาทออกไปข้างนอก มันไม่มีไง 100 บาทอะ ใช่ไหมล่ะ ออกไปข้างนอกก็เป็นพัน 1,000 โครน 2,000 โครน เป็นหมื่น ค่าแท็กซี่ก็อย่างต่ำหน่อยๆ ส่ำดากมาหาก้นก็ โอ้ย เป็น 2,000 3,000 บาทบ้านเฮา สรุปแล้วก็คือพูดให้กำลังใจทุกอย่าง มาตรฐานอยู่ที่โตเฮา มาตรฐานอยู่ที่โตเฮา ถ้าเฮารู้สึกหงอยๆ เศร้าๆ เหงาๆ เฮาไปอยู่ไส เฮาก็หงอย เฮาก็เศร้า เฮาก็เหงา แต่ถ้าเราอยู่ที่ไหนเราไม่หงอย เราไม่เศร้า พลังงานของเฮาดี เฮาอยู่ไสเฮาก็แฮปปี้ เฮาอยู่เมืองไทยเฮาก็อยู่ได้ อยู่เมืองนอกเฮาอยู่ได้ อยู่ได้หมด ทุกอย่างอยู่ที่ใจโตเฮาจ้ะค่ะ บ่มีผู้ใดซอยเฮาดอก อยู่ที่ขังโตเฮาเท่านั้น สู้ก็สู้เพื่อตัวเรา ไม่ได้สู้เพื่อใคร เวลาเฮาเหงา ผัวก็ซอยบ่ได้ค่ะ เพื่อนก็ซอยบ่ได้ค่ะ ทุกอย่างโตเฮาเท่านั้น อีแม่ก่อนกับหูดับปื้อๆ <laughs> เฮ้ย ตื่นตั้งแต่เช้าหนาวว่าซั่น ตี 5 ครึ่ง แล่น เฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้ลูก ย้านลูกบ่ได้กิน เออ แม่นบ่ แม่ซุคนก็สิคือกันนั่นตั๊ว ฟ้าวไปเฮ็ดงานบัดทีนี้ เฮ็ดงานน่ะล้างจาน <coughs> เฮ็ดงานน่ะล้างจาน เป็นพนักงานเปิดร้านค่ะ ฉันเปิดร้านอยู่ที่สต็อกโฮล์มนะคะ ฉันเปิดร้านอยู่ที่สต็อกโฮล์มค่ะ ยามมื้อเช้าก็เปิดร้าน ยามมื้อแลงก็เปิด ยามมื้อเช้าเปิดร้านซุมื้อซุมื้อ เปิดร้านเสร็จก็ถูบ้าน ถูเฮือน ถูซาน ล้างห้องน้ำ ทำความสะอาด ตั้งแต่ข้างนอกพู้น การ์เด้นเขา ชั้นสองอีก ข้างนอก ถนนใหญ่อีก ข้างในอีก สามหม่อง ทำความสะอาดจนดากบิดดากเบี้ยว สองชั้นพุ้นร้านอาหารเขาอะ เสิร์ฟบัดทีนี้แล่นว่าซั่น จนดากบิด จนหีบิด จนดากบิด ปั๊ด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  ป้ายเขาบัดทีนี้ เฮ้ย ตาบ่ดีแน่นี่ งงไก่ตาแตก ถ้าเฮาบ่เคยผ่านงานมาเนี่ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานนี่มันแบบงึกๆ งักๆ อีหลีเด้ อันนี้ไคแน่ ข่อยน่ะผ่านงานมาหลาย แล้วข่อยบ่ค่อยเฮ็ดปมด้อยให้เจ้าของ ข่อยบ่สร้างปมด้อยให้เจ้าของ ข่อยสิสู้ ข่อยสิบ่เฮ็ดปมด้อยว่ากูจน กูจน กูทุกข์อีหยังซี้บ่ กูต้องมาเป็นลูกจ้างเขา ต้องบ่ค่ะ ข่อยคือเอาใจข่อยสู้ ข่อยสิบ่เฮ็ดปมด้อยให้เจ้าของ ข่อยสิบ่สร้างปมด้อย ข่อยสิบ่เรียกร้องความสนใจ ข่อยเฮ็ดของข่อยอย่างมีความสุข ข่อยล้างจาน ข่อยก็ล้างจานเนี่ย ล้างเนี่ย จนแขนใหญ่ ล้างจานวันหนึ่งเนี่ย มื้อหนึ่ง คืนหนึ่งอะ คันยามมื้อคืนนี่เข้ากะแม่นบ่ เข้ากะยามมื้อคืนเนี่ยล้างจานเด้ค่ะ ล้างจาน ล้างจาน พี่น้องเอ้ย เอาแก้วใส่ เอาแก้วใส่สั้นๆ ล้างจาน จั่ว หาขยงขยะ จั่ว จะ จะ ล้างจานไว ต้องไว บ่ไวก็ถืกเขาด่า ก็ถืกเจ้านายเขาด่า บ่ล่ะ ไวๆ หน่อยสิ ลูกค้าเยอะ บ่ล่ะ ไวๆ หน่อยสิ ลูกค้าเยอะอะ ล้างจานเสร็จ มาที่นี่ มาจัดจาน จัดจานเสร็จ มาที่นี่ ข้าวหมดก็ฟ้าวไปหุง ข้าวไปหุง เดคอเรตจานเสร็จ เสิร์ฟ เฮ็ดทุกอย่าง ล้างจาน แต่ว่ายามมื้อคืนบ่ได้เสิร์ฟ ยามมื้อคืนน่ะอยู่ในครัว อยู่ในครัว เฮ็ดสลัด เฮ็ดน้ำสลัด ตักเฮ็ดเทคเอาเวย์ ตักผักใส่กระป๋องไว้ เฮ็ดเทคเอาเวย์ไว้ มีอิหยังก็เฮ็ด เขาใส่หยังเฮ็ดหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เอาง่ายๆ เฮ็ดหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่อันนี้มันเป็นงานก่อนไง ข่อยน่ะผ่านงานมา ข่อยเป็นงานก่อน ข่อยก็เลยบ่ค่อยงงในชีวิตข่อย โอ้ย ถ้าแม่นข่อยงงในชีวิตข่อย ข่อยก็สิไปยากอยู่ มันบ่มีอิหยังเพอร์เฟกต์ดอกค่ะ ทุกอย่างมันก็ต้องเรียนรู้ มันไม่มีอะไรเพอร์เฟกต์ ทุกอย่างต้องเรียนรู้ เฮาเรียนเยอะ เฮาก็ได้เยอะ เฮาเรียนหน่อยๆ เฮาก็ได้หน่อยๆ เรียนพอเอาซ้อมซ้อมก็ได้ พอออมซ้อมออมซ้อม เฮาต้องเฮ็ดใจเฮาให้มันใหญ่กว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ข่อยสู้คือหยังอยู่เมืองนอก ข่อยบ่อ่อนแอ เพราะว่าข่อยรู้ว่าการอ่อนแอมันไม่มีทางที่จะชนะอะไรได้ ข่อยสู้อย่างเดียว มื้อนี้กูต้องมีเงิน ส่งเงินให้ลูกกู ผัวเฮ็ดงานผู้เดียวมันบ่พอกิน ต้องเฮ็ดเงินให้ลูก ต้องส่งเงินให้ลูกกู ลูกอยู่เมืองไทยกับอีแม่ โอ้ พอได้เฮ็ดงานเงินเดือนออกมา โอ้ เจ็บมันดีใจหลาย มันงานหนักก็ช่าง แต่กูได้เงินส่งกลับบ้านให้แม่ให้ลูกกู ล้างจาน ถูบ้าน ถูเฮือน ถูซาน ถูข้างหน้าข้างหลัง ข้างหน้าข้างหลัง พวกเจ้าเบิ่งเอาโลด ข้างหน้าการ์เด้นโต๊ะเขาอะ โต๊ะร้านอาหารนะ โอ้ย บัดทีนี้เฮาเฮ็ดงาน เฮาบ่แม่นเฮ็ดลวกๆ อะ ชั้นสองอีก ดูดฝุ่นนะคะ ดูดฝุ่นทำความสะอาด ข้างล่างก็ดูดฝุ่นทำความสะอาด หน้าหิมะมาพี่น้องเอ้ย อยากฮ้องอยากไห้ มันมีตั้งแต่ขี้ดินทราย มันมีแต่หิมะ บัดทีนี้ อยากฮ้องอยากไห้ แต่เข้ามาก็น้ำในห้องนะ น้ำในร้านอาหารแม่นบ่ น้ำรองเท้าเขาแหม ใส่เข้ามามีแต่หิมะ โอ้ย บัดทีนี้ <coughs> บ่พออีหยังล่ะ เอานี่เลยจ้ะ เค็มๆ หน่อยหนึ่ง พอแล้ว เนี่ย สองสามมื้อมันก็ส้มไปหมด ทำงานล้างจาน ทำทุกอย่าง เสิร์ฟ เสิร์ฟ ย่างจนดากบิด มื้อหนึ่ง 200-300 200-300 จานเขานะพี่น้อง เสิร์ฟ มีเมนูวันละเมนู เมนูกับมันกะห้าเมนู ห้าหกเมนูหนึ่งดอก นี่แหละค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตเฮา ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน แห่งตน แล้วก็ถ้าอันเฮาอยากเติบโตนะคะ เฮาอย่าเรียกร้องความรักจากใคร เป็นโตของเจ้าของ เฮ็ดอีหยังให้มันเก่งๆ ของเฮาไปเลย ถ้าซั่นเฮาบ่โต ถ้าซั่นเฮาจะเป็นเด็กน้อยเบบี้ซื่อๆ อยู่บ้านเฮาเนี่ยอยากกินอีหยังก็ได้กิน เห็นบ่ แต่สรุปแล้วดีหมดนะคะ ดีหมด ไม่ได้ว่าประเทศนอกไม่ดี มันจะไม่ยุติธรรมนะ แล้วเฮาน่ะได้ไปเมืองนอก เฮาได้ประสบการณ์ เฮาก็อยากบอกว่าทุกอย่างนะคะ อยู่ประเทศใดดีหมด อยู่ประเทศไหนดีหมด อีแม่ก่อนคำ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเฮาเท่านั้นล่ะค่ะ บ๊ายบาย สดนี้ไปแล้วนะคะ แม่ๆ ค่ะ จุ๊บๆ จับๆ จวบๆ ป๋าเมียมาเด้อ ป๋าเมียมาเด้ออ้าย เอาไว้ข้างนอก 3 มื้อ ไปแล้ว <coughs> เฮ็ดลองเบิ่งเด้อ น้ำฝนบ้านเฮาตกลงมาเย็นเนี่ย ยังน้ำฝนใหม่ๆ สดๆ นะ คั้นส้มผัก ที่มันแซ่บ ไปแล้ว จุ๊บๆ ค่ะ